เคล็ดลับและไอเดียทำช่อง TikTok ให้ปังนะคะทุกคน นายหน้ามือใหม่ควรรู้นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพบกับช่อง TAN Chanel นะครับทุกคน วันนี้นะคะจะมาบอกเคล็ดลับทำให้นายหน้า TikTok ปังนะคะทุกคนมียอดวิวมีคำสั่งซื้อนะครับทุกคนนะหนึ่งนะคะทุกคนวันหนึ่งเราจะต้องอยู่ใน TikTok อย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงนะคะทุกคนนะโดยที่ไม่ต้องออกและดูคลิปเพื่อนๆให้เสร็จนะคะทุกคนหรือว่าให้ดูให้หมดนะคะทุกคนให้จบนะคะและกดติดตามกดคอมเมนต์แล้วก็กด repost ของวิดีโอของเพื่อนๆนะคะทุกคนนะเราต้องหยุดดูคลิปนั้นให้จบนะครับหยุดดูคลิปเพื่อนให้จบนะคะทุกคนนะโดยที่ไม่ต้องออกนะคะทุกคน AI จะดันดีมากเลยนะครับและ2นะคะทุกคน1วันนะคะเราต้องมีความสม่ำเสมอนะคะทุกคนนะลงคลิปอย่างน้อย 1-3 คลิปนะคะทุกคนนะเราต้องลงคลิปถ้าไม่ได้จริงๆ1คลิป2คลิปก็ได้นะคะทุกคนนะถ้าเราเว้นหรือว่าวันหนึ่งเราไม่ลงคลิปเลยนะ AI ก็จะไม่ดันคลิปเรานะคะทุกคนว่า AI ชอบให้เรามีความสม่ำเสมอนะคะทุกคนนะอย่างน้อยวันหนึ่งต้องมีคลิปลงนะคะทุกคนนี่นะคะ2 2ไปแล้วนะคะทุกคนมี3 3นะคะทุกคนนะเราต้องมีความปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนให้เยอะๆแล้วก็มากๆนะคะทุกคนนะมีปุ่มทั้ง30ปุ่มนี้นะคะกดให้หมดเลยนะคะทุกคนนะกดให้เพื่อนๆเราให้หมดเลยนะคะทุกคนหนึ่งกดใจกดติดตามกดใจแล้วก็กดคอมเมนต์นะคะทุกคนนะให้คลิปเพื่อนๆของเราที่เราชอบมีคอนเทนต์ที่เราชอบนะคะกดให้เพื่อนๆเราให้หมดเลยนะคะตัวนี้ AI ก็ดันดีมากเหมือนกันนะคะทุกคนนะใครที่ทำ TikTok มือใหม่ใครที่ปั้นช่องนะคะทุกคนนะเอาลองไปทำดูนะคะทุกคนนะคือนี่คือสิ่งที่ AI ชอบมากนะคะทุกคนด้วยนายหน้า TikTok มือใหม่นะคะทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ใครสนใจก็ลองไปใช้ดูนะคะก็กดใจกดติดตามให้ช่อง TAN Chanel ด้วยนะคะทุกคนและมีอย่าพลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย